ก็น่ารักเหมือนกันหยุดหยุด หยุดนั่ง นั่ง หยุดกันนั่งลงนั่งลง คุณอ้วนนั่งลง นั่งลงค่ะ หยุดหยุด ไม่อย่างนั้นไม่ไม่เข้าบ้านนะ ไม่เข้าบ้านนะ จะกลับเลยนะนั่งลงค่ะ หยุดโอเค นั่งลง หน้าหนูนี่ขาวไปหมดละ ลำตัวดูสิเอ๊ะไม่ต้องตามไม่ต้องตาม เย็นเนาะ ซ้าย สวย ดูสิดูสิดูสิโอ้เจ้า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  เจ้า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  ป่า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 เข้าบ้านเข้าบ้านเลย หยุดหยุด หยุด หยุด นั่งลง เอา งอนละ มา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 ป่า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  เอา เป็นม้าที่เป็นมิตรกับบุคคลทั่วไป <laughs> นี่ต้องเป็นยี่ห้อนี่ เป็นมิตรกับบุคคลทั่วไป ไป ยางไปส่งไป เดินอย่าเอวหวานลูก เดินอย่าเอวหวาน เดินดีๆ ไป ไปเดินไป ส่งแค่นี้เหรอ โอ้ จุ๊ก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  แค่นี้ ไปไปหาคุณยายนางไปกลับไปไปนู่นไป บายบาย บายบาย ไม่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 ไปนู่นไปกับคุณยายนางไป ไปคุณยายนางไป เออ หยุด ไม่ทำอะไร จะไปส่งไหมคะ จะไปส่งไหมไปเดินไป เดินไป วันนี้แม่ไม่กินข้าวแม่จะลดความอ้วน จะไปส่งแม่ไหมเนี่ย ไปไหม ไม่ไปไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อ่ะไปโอเคไป ไปเดินพาไปส่งหน่อย ไปส่งหน่อยไป ไม่กินไม่กินวันนี้ไม่กินข้าว อย่าทะเลถลายไปแล้วเด้ทีเนี้ย อ่า ไปส่งหน่อย ไป โอ้ เอา ไม่ไปส่งใช่ไหมเนี่ย จะไปส่งฉันไหมเนี่ย ไปทำอะไร ไปละ ไม่สนใจละ พอเวลาเราออกไปก็จะ มาวิ่งเกาะอยู่ที่ประตู คุณยาย ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ วันนี้ไม่กินข้าวไหมนี่ วันนี้ไม่กินข้าว วันนี้ไม่กินข้าว บ๊ายบาย อยู่กับคุณยาย คุณกับคุณตาเด้อ โอ้ยแพนด้าน้อย ดูหน้าสินะ บ๊ายบาย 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 ไปแล้ว ไป